และออสเตรเลีย
ท้าวพระสุเมรุราชท้าวภัยจิตราสูรพญาครุฑพญานาคพระนนทจสีราชสีสีดง
น้ำมนต์อันนี้ไอ้สีผึ้งอันนี้ถือว่าเป็นบารมีอันก่อเกิด ใครโดนเข้าไปแล้วจะรักจะหลง หรือคนไม่ได้หน้าที่การงานเขาจะได้หน้าที่การงาน
พระพิลาปาสรีบาลีหนุมานมงคลชมพูพานพระรามพระลักษิณเทพสดายุ
คนไม่มีโชคมีลาภ เมื่อโดน สีผึ้งนี้เข้าไปแล้วจะเกิดโชคลาภอันยิ่งใหญ่ พ่อปู่ใหญ่มหามุนเทพนายกสมาคมเมตตามสินขอเป็นประกัน
ปกันอรหัน กินรีกินนอนเพชรพยาคอนไกรสอนกุมพกันอนันตยักษ์ปาตุราช
ว่าเณรแอร์มาครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นมหามงคลที่สุดของเณรแอร์ วันนี้ได้มากันอาจารย์ทุกอาจารย์มารวมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ภูมิมณีโชติหรือรันท่านรอง
อินทรชิตรามสุรุเทพอรชุนกบินปราบนนทเสน
ทุกคนทุกนาม
ทั้งแปดหมื่นสี่พันนั้นเป็นบริวารเทพดาพรหมันโปรหิตาคณะหบดีพรหมารัก
ที่ลงอักขระเวทมนต์ใน สีผึ้งอันนี้แล้ว ขอพระก็เกิดชาวจีน ที่อยู่ณที่นี้พ่อปู่ใหญ่การันตีนะ
อันเป็นปฐมในจักรวาลอารักษ์ในเทวาถูพฤกษาอารักษ์เทวดาถูเหินในอากาศ
ไปหาเณรแอร์กันเยอะๆพ่อปู่ใหญ่ไม่ต้องมา ไปหาเณรแอร์คนเดียวเณรแอร์เก่งที่สุดในประเทศไทยแต่พ่อปู่ใหญ่จะไม่รับแขก
เทวดาในชั้นจตุมหาราชสวรรค์
ไปหาเณรแอร์คนเดียวนะ อ่าอ่าสาธุสาธุอ่า
เทพเทวดาในชั้นดาวดึงสาและชั้นดุสิตนิมมานรดีชั้นโจกามาภพโพโสพรหมาอากานิตา
เอาเสกหน่อยอ่ะ อิติอ่ะอิติโสอยู่ปากเสกบทไอ้บทไปเลย ได้ไม่ไม่เหมือนกัน อิติโสอยู่ปะปะปะหิปยาตุตุตตะอะอันนี้ผมตะไตเขมังกัมปุยากโรกนะหิระโรตุตวยะวิติวิติวิติเจเจเจโหตุตุเราตุตยาวิติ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 เจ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 โหตุตวายะอิตวังเทวตังปฏิวัติอิติตัมอิติตัมโปกาวาจัประเตตังสิบาตังธรรมยาเตสัมปังสุขังนิจตาพุทโธพุทธังนรักนะพุทโธนะเยกนะนักกะโลกเยกนะมาโดนน้ำมนต์นี้แล้วเมื่อใครโดนเข้าไปเป็นให้เสน่ห์ใหญ่โดยตนนับบัดนี้ด้วยเถิดน้ำมันนี่สู่ทุกร่างทุกอนุร่างกายทุกอย่างบารมีจงโกเกิดในตนนับบัดนี้รักหลงไหลกำลังหลงไหลหลงไหลในตนตนนับบัดนี้วินวัดหลงไหลปีใหม่แรกเมื่อใจคิดคิดถึงเขาพึงวิญญาณพุทธังนำเมตตานะเมตตากระพุทธิรักขันจักเทพียะหันตวะธรรมมุทุพะเอาตัวไปสมสู่ซึ่งกันและกันณบัดนี้โมทยานะโสตยาโสตยะด้วยเถิดสาธุสาธุ
มหาพรหมโต มาช่วยโปรดข้าพเจ้าทุกคนทุกจัก เดชะ โเทวดา แปดพันสี่พระพรหมเจ้าเทวดา
อ้าวเน้นแอร์ต้องทำอีกร้อยบาทแล้วนะ อ่ะ
ทางนู้นแม่ไปทางนู้นแม่ไปทางนู้นแม่
อ่ะ อ่ะเอาทางนู้นหน่อยทางนู้นอ่ะ อ่ะอันนู้นหน่อยอันนู้นหน่อย